สิ่งสำคัญในการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต คือ ความเป็นผู้มีมารยาททางสังคมที่ดีงาม รู้จักการวางตัวและปฏิบัติตนต่อผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม มารยาทไทยที่นักศึกษาควรทราบและนำไปประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่ การไหว้ การไหว้คือการแสดงความเคารพ การไหว้แบบไทยแบ่งออกเป็นสามแบบ ตามระดับของบุคคล ดังนี้ หนึ่ง ไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนับถืออย่างสูง โดยประนมมือขึ้น ก้มศีรษะให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก และจรดนิ้วชี้ที่กลางหว่างคิ้ว สอง ไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน โดยประนมมือขึ้น ก้มศีรษะเล็กน้อย หัวแม่มือจรดที่ปลายคาง นิ้วชี้แตะที่จมูก ค้อมหลังพอประมาณ การเดินผ่านผู้ใหญ่ สำหรับชายหญิงให้ค้อมตัวลงไหว้ แบบไหว้ผู้ที่เคารพนับถือทั่วไป เมื่อจะผ่านให้เดินค้อมตัวผ่าน ไม่แกว่งแขน มืออยู่ข้างลำตัว หากท่านทักทายให้ยืนค้อมตัวรับฟัง มือประสานกัน เมื่อจบการสนทนาแล้วให้ไหว้อีกครั้ง และค้อมตัวเดินผ่านไป การพูด การที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้น จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดดี ต้องคำนึงถึงมารยาทที่ดีในการพูดด้วย คือ การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่บังคับผู้อื่น เชื่อ หรือคิดเหมือนตน การไม่แสดงกิริยาอาการอันไม่สมควรต่อหน้าผู้ร่วมสนทนาด้วย ไม่พูดหยาบคายหรือตลกคะนอง เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราอยู่ในสังคมไทยได้อย่างสง่างาม